สวัสดีพี่สู่ผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็จะได้ มาตามแนวทางของพ่อเซียนตาทิพย์กันเนาะพี่น้องงวดวันที่ หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปดงวดที่ผ่านมาบ่เข้าพี่น้อง เพิ่นให้วิ่งสามกับหนึ่งสามไปอยู่หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้วิ่งสามกับหนึ่ง บัดนี้สามไปอยู่หลักร้อยเพิ่นพี่น้องมันบ่อยู่หลักสิบหลักหน่วยแต่ว่าคันเฮาวิ่งเฮาก็ได้อยู่แต่ว่าจับคู่มันบ่เข้าพี่น้อง ปีหกแปดนี่เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ ปีหกแปดเนี่ย อันเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเพิ่นของเพิ่นมีฟาร์มไก่นำพุ่นน่ะฟาร์มไก่เพิ่น ฟาร์มไก่เพิ่นก็มี เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงทั้งควาย นะพี่น้องควายเพิ่นไหม เพิ่นเลี้ยงทั้งควายเพิ่นเลี้ยงทั้งงัวเนาะพี่น้องหมูเพิ่นก็เลี้ยง เพิ่นมาอยู่ทงไร่ทงนาอันนี้ก็หน้าเพิ่นเนาะพี่น้อง มาปลูกเฮียนปลูกซ่านอยู่ทงไร่ทงนา บักพริกบักเขียเพิ่นก็ได้ขาย ไข่ก็ได้ขาย
แต่เก่าแล้วล่ะโอ้แต่ดำให้ดำน้านี่เรียบข้าวเดียวต้มปลาเมื่อย
อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
อืมวัน
โอ้ยผาดปักไงเลยเนาะ
ครับ
ไปอยู่หลักร้อยไหม
วิ่งบ่เข้า
เอา กะเขาอยู่ตัวละ
มันนั่นไปออกคนนี้
มัน มันไปอยู่หลักร้อยเนาะ
อืม
อันสามไปอยู่หลักร้อยไหม
มันตามที่จริงเลข
ปัดปีนี้
คันประกบมันถึกนะ
อืม
คันประกบเอาเบิดนะมันถึก
โอ้
เป็นยังยังถือมันมีสองกับหกอยู่
อันชุดเต็ม แมนมันมีสองกับหก
นี่ฮะ เลขมันสามกับหนึ่งสุดประกบมันสองหกเจ็ด
เออแมน
มันเป็นกัน
อันไม่หอด บัตรจับก็ยังจับให้สองสอง
สองสามหวัง
สองสามกับสองสอง
สองสามสองสองเนาะ
เออสองสามก็จับ บัตรสองสี่ว่าจับ
สองสี่สองบ่มันบ่มีสี่แต่ว่ามีหกอยู่
เออมันมีหก
แต่ว่าสี่บ่มี มันมันสิได้ตัวหนึงบ่ได้บนก็ได้ล่างมันสิได้
โอ้
คันคันจับเบิดมันสิได้สองหก
อันขั้นจับเหมือนชุดเต็มมันมีจะคู
มันก็บ่หลายเด้
อันกับชุดเต็มมัน
ชุดเต็มมันนั่น บ่หลายโต มันมันสิเป็นคนละส่วนอยู่
อืม
สมมุติเราประกบ เอาสองหกเจ็ดมาประกบ กับสามหนึ่งก่อน พอประกบสามหนึ่งแล้วบาดนี้เอาสองประกบหกกับเจ็ด
อืม
มันสิได้สองหกสองเจ็ดไป
โอ้มันที่เขา
มันสิไปแบบนั้น
โอ้มันที่เขาสองหกตรงๆนี่
อืมมันมันสิบ่เข้าเลขวิ่งเฮา
โอ
ตัวตัวว่าเฮาวิ่งนั่น
้ ตัววิ่ง
มันสิไปออกนอกวิ่ง <laughs> ง่ายๆ
อืม
มันไปออกตัวประกบ แต่ว่าฝันก็แม่นนะ
ฝันน่ะ
ฝันว่าตู้ อุ่นอยู่นี่ตายบ้านเลขที่สองหกยังในบ้าน
อืมฝันน่ะ
ยันเก่าฝันว่าเราตายตายจนเอาไป
โอ้แต่ว่าเรายังอยู่อยู่แม่นบ่
ยัง
เออเรา
จน ว่าจะไปถามอายุเราขันลืมเกิดสิลักแปดกว่าๆนี่ล่ะอายุแต่ว่าบ้านเลขที่สองหก
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ
สองหกเว้าไว้ถ้าเฮียนมันก็เว้าให้ฟังไว้มันฝันแบบนี้มันเป็นเลขเด้มันฝันคักซั่นน่ะ ฝันจน ว่าเอาไปเมียนไปจนได้เล่าประบอกประวัติ
อืม
<laughs> บาดมาออกสองหกมันโอ้ย ออกบ้านเลขที่เฮาจะหันสนับสองหก บ้านเลขที่เฮียนตะพอ
เอางวดนี้ฝันไปงวดนี้
บ่
งวดนี้ยังบ่ฝันบ่
อืม ฝันก็จื้อบ่ได้เด้น้อยนักน้อยหนานี่สิจื้อได้ บ้านเลขที่นั่นสองหก
บ้านเลขที่เราน่ะ อืม
<laughs> โอ้ฝนหยังมาดีคักแท้ปีนี้
เออปีนี้ปีนี้ฝนดีตั้งหัวปีเนาะ
มันเอามันตกยาวโพดตกโดนเป็นเดือนเนาะ
อันคือว่าสิมีมาอีกอยู่
ไม่ว่าบ่อนสิเริ่มแล้วมัน
<laughs>
เริ่มไปฮอด ยี่สิบเท่าใดยี่สิบกว่าพุ่นเด้ สองสี่ตู้ยาออกน้ำหลัง
เออ
งวดก่อนแล้วถือหนักเลย
งวดก่อนนั่น
<laughs> ว่าแล้วสิออกน้ำหลังงวดหนึ่งหันเพิ่นก็ไปนักศูนย์ห้า
แม่นเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
ศูนย์ห้าศูนย์ห้ากับ เจ็ดหนึ่งบ่ เพิ่นซื้อตัวละห้าร้อยเบิ่งน้ำเบิ่งบิลนำเพิ่น
อืม โอ้เราใจอยู่เนาะ
ซื้อนำแน่เด้อว่าซั่น ศูนย์ห้าตัวนี้ซื้อนำแน่ว่าซั่นเพราะมันซื้อนำกันบ่ได้ดอกเลขทางนี้มันบ่มีศูนย์มีห้าแล้ว
อืม เราใจอยู่
เอา โอ้คนละอย่างเด้อว่ะ
อันวิ่งได้ตัวใดงวดนี้
นี่เลขล่างสองหก
วิ่งสองกับหกบ่
สองกับหก เลขมันก็บ่หลายตัวมันก็ได้
มีมีมีตัวมักบ่นี่สองกับหกนี่
มักหกนี่ล่ะ
โอ้โอ้ โอ้เลขหก โอ้งวดอันงวดนี้เลขหกมาหลายอาจารย์เด้ ตรงหลาย
สองหก
โอ้มันสิมาอยู่มันสิเดือนหกอยู่นี่
เลขก็น่าเล่นน่าเล่นหกนะหกหกสองมันก็ออกแล้วเด้อหั่น
เนาะ เออหกสองมันมาแล้ว
คันมันบอกแต่ว่าตัวเก่าก็อันตรายคือกันเพราะว่าเลขมันอยู่ในสูตรเก่าอยู่
แม่น ว่าแม่นอยู่หกสองสองหกนี่ก็ จับคู่ได้บัดนี้
จับคู่มันก็มีสามหกสี่หก
สามหก โอ้สี่หกนี่คือยัง
เลขกะล่อนนะเลขที่เลาะเก่านี่เลขบ่หนีไปไสเด้
บ่เลขคือ เลขเลขคืองามแท้
สี่หก สามหกสี่หกเนาะ สี่สาม
สี่สามเนาะ
เจ็ดสอง สามเจ็ดสี่เจ็ด สามเจ็ด
สาม เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เท่านั้น
อืม เลขหน่อยครู
เลขนี่มันเป็นตะเล่นอยู่นี่นะติดหกสองตัว
โอ้เลขติดหกแสดงว่าเน้นติดหกเนาะ
เน้นติดหก
อ๋อมันก็สองคูตัวนี้
นั่นน่ะตัวตัวนาเล่นวะ
โอ้ตัวนี้เด้อ
ตัวนาเล่นกว่าหมู่
โอ้ตัวนี้ด้างามนี่มันตรงคือจังตรงเขาของพ่อใหญ่น่ะจะเนาะบาดเนาะ
สี่หกมันบ่กลับ
โอ้ยสี่หกตรงพ่อย่าตรง
กลับเอา
แล้วก็ตรงอันพ่ออัน พ่อวิชัยอีก
อืม
โอ้ โอ้เลขสี่หกเลขคู่มันอาจสิโง่ขึ้นมาเด้
มันเลขมันเลขอยู่ละตัวเลขมันบ่ได้เปลี่ยนแปลงจากตัวเก่าเด้เลข
โอ้
เลขมันอยู่เลขตัวเก่านั่นเห็นบ่ สี่สองหก
โอ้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 
มันอยู่เลขตัวเก่ามันมีตัวใหม่แค่สามกับเจ็ดเท่านั้นเอง ที่เลขใหม่เขา
โอ้เลขเลข
คันสี่กับหกบ่มากับเปิ้นไปพุ่นแล้วบัดนี้
โอ้เลขเลขงามอยู่เพราะว่าเป็นหยังจังว่างาม เพราะว่ามันตรงหลายอันเจ้าขนาดเลยนี่
อืม
เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนี่ พอวิชัยเราว่าพอวิชัยเราว่าตัวนี้เอาหนักๆเลยเราว่า
อืม
เออ บาดนี้พ่อย่าก็ว่าตัวนี้เด้
ยากก็ได้
เออ เพิ่นว่าหนักๆตัวนี้ เออ อันพี่น้องเฮาอย่าว่าได้ขี้เปิดให้เบิ่ง เบิ่งตัวเพิ่นเน้น
ตัวเดียวกัน
บ่ครับห้าแปดอยู่อันนี้พ่อย่า
เออ ของพญาบ่นี่
เออของพ่อย่าไหมเห็นไหม
เป็นวิ่งสี่
เออสี่กับแปด แต่ว่าตัวเน้นนี่นะนี่
อืมตัวนี้มันสี่หก
ตัวเน้นนี่นะมันสี่หกนะ
มัน
อันนี้ก็สี่หกนี่นะ บาดนี้พ่อวิชัยอันอยู่อำเภอไชยวานบัดตัวนี้ที่บาดนี้
สี่หก
เพิ่นว่าเอาตัวนี้หนักๆไปซั่นเพิ่นว่า
ก็คือ
เออ มักอะที่บาทนี่
ค่อยก็คือตัวนี้เลยเลย
บาทนี้
มันมันมีตัวสิไป
อืม
เน้นก็มูก็มีสี่หก คันสิเอาหกสองมันก็ออกแล้วแม่นบ่ล่ะสองหก
แม่น
บาดนี้ คันเปิ้นจากหกสี่มันสิมาเป็นพี่เด้
อืม
คันหกมาไปกัน
บาดนี้ก็สิได้ทายส่งไปให้ เอฟ ซี อยู่อั่นสายแก้วพุ่นเด้บาดนี้
นี่บ่
เอฟ ซี ว่าอั่น บ่มักเลขไผว่าซั่นมักแต่เลขพ่อเซียนตาทิพย์
แต่ว่าคันประกบเอาเป็นมันมันถือเด้ล่ะต้อง
เออ
ต้องหาสูตรมาประกบกับเลขจำนวนเบิดมันสิมีจักตัวแม่นบ่ล่ะ
อืม บ่ เพิ่นสนใจเลขเพิ่นสนเพิ่นเพิ่นอยากได้แต่สองตัวนี้
เลขวิ่ง อ๋อ
เพิ่นสิเอาไปใส่เลขเพิ่น
อืม
นี่
อืม
เพิ่นเขียวเพิ่นเขียวสองตัวนี้
เออเออหนึ่งหันก็ได้สาม
คนสายแก้วเพิ่นนี่นี่
อืม
นี่ล่ะ ก็คิดได้ก็คิดได้ก็คิดได้ท้ายส่งไปเพิ่นนี่
เพิ่นมักตัวนี้แหละที่มักเลขวิ่ง
เออเพิ่นมักเลขวิ่งเอา อันพ่อว่าปีนี้อันมันหัวตะลุดแมันบ่ อันสามไปอยู่หลักร้อยถือว่าผิดแมันบ่
ก็ถือว่าผิดแต่ว่ามันบ่ผิดเลขวิ่งนั่น
แต่ว่าคันวิ่ง เออ
อืม
คันวิ่งได้แม่นบ่แต่ว่าประกบมันบ่ได้
วิ่งได้ บ่ได้ประกบบ่ได้
อ่าประกบมันบ่ได้
นี่แหละคันหลุดมันก็หลุดหลุดคือมันบ่ได้สองตัว
อ่าเอาปี
แต่ว่าวิ่งมันบ่หลุด
ปีหกเจ็ดบ่ต้องเว้าเว้าปีนี้หัวตะลุดครั้งครั้งเดียวครั้งแรก แม่นบ่
เออเออเออ
อ่าเพิ่งหลุดเป็นครั้งแรก นี่ล่ะก็เอฟ
ลังลังเทียลังเทียมันก็มาเทียละทั้งสองเนาะคันคันวิ่ง
ซีเพิ่นสิมัก อืม เออลางเที่ยก็มานำกัน
อืมลังเทียก็ได้ทั้งสอง
แม่นลางเที่ยก็ได้ทั้งสองล่ะ สิได้อั่นส่งไปเพิ่น
ตามที่จริงเฮ็ดที่แรกมันได้หกสามได้เลข
อืม
เลขวิ่งมันได้หกสาม บัดไม่มาเฮ็ดใหม่มันได้สามหนึ่งบาทนี่ สามหนึ่งแล้วเลขประกบเป็นสองหกเจ็ดเลขประกบน่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้เพิ่นให้ บนล่างวิ่งสองกับหกเพิ่นเน้นหก แล้วก็สามหกสี่หกแล้วก็สี่สามเจ็ดสองสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่นั่นล่ะ ขอสำคัญแต่ตัวนี้นะมันตรงหลายเจ้านี่ เฝ้าไปหาลอตเตอรี่รถนี่ เลขที่มาแตะเลขคู่เห็นบ่มื้อนึงหั่น
อืม
เห็นบ่
คันเขาเขาคู่เนาะ
เออเอาเห็นว่าสองสี่กับคู่สองหกกับเลขคู่เด้อ ระวังเด้อนี่เลขคู่นี่
คัน คันมาขี่ไปทั้งบักสามผู้นี้มา
เออคันมาเออคันมาขี่ขี่มาสายนี้นี่
คันเลขนอกที่ไปแบบนั้นเด้
เออคันมาขี่ คู่ขี่
คันออกออกนอกโควต้าเฮามันสิไปทั้งพุ่นสามเจ็ด
อืม
สี่เจ็ดไปทั้งพุ่นแล้วเลย
อืม เอา
แต่ว่าก็อ่อนอยู่ดอกเจ็ด
เจ็ดออนนั่นบ่
เจ็ดอ่อน
โอ้
แต่ว่ามันก็มีโอกาสคือกันนานๆที
อืม อ่ะพ่อขอบคุณหลายๆครับผมมันมืด
ตามที่ ตามที่จริงมันก็สูงใช่
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ เอาพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเลย อันเข่ามัดให้ไม่ให้นี่มีหญ้าให้เดียวเนาะ
ไว้ลำงัวใส่เที่ยนึงล่ะ
โอ้โอ้ลามงัวใส่เลยบ่ เอาขั้นตัดออกมันก็อันนั้นนี่ละหญ้า
ตัดอยู่มันปงใหม่เด้
โอ้มันปรุงใหม่บ่ อ๋อ ต้องให้มันเป็นดอกก่อนค่อยตัดเนาะ
ก็จะเป็นมาย่อมมาแย่ม
อืมมีให้เดียวมีหญ้า
มันจะได้ลอกใหม่
โอ้เมื่อให้นี่มันได้เข่าหลายสอบอยู่ด้วยนี่ให้นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ต้องจกลง